ในการใช้ชีวิตของเราแต่ละวันค่ะ ก็ได้ผ่านนะคะสภาวะหรือว่าเรื่องท้าทายต่างๆเนาะที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะคะและมีน้องท่านหนึ่งนะคะน่ารักมากๆก็ได้ไลน์เข้ามานะคะถามว่าถ้าใจเรากังวลเนี่ยเราจะปลดล็อกยังไงคะมันมีวิธีการฝึกฝนอยู่นะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าระบบจิตของเราเกิดความชำนาญหรือว่าเกิดจดจำเส้นทางของการพาตัวเองออกมาจากความกังวลนะคะ
อือฮึ
เป็นความสบายใจถ้าเราฝึกฝนบ่อยๆเนี่ยเวลาเรามีเรื่องอะไรที่มันทำให้เราไม่สบายใจอะเนาะ
อือฮึ
น้องซีอาจจะเคยเป็นชมเคยเป็นและทุกท่านก็เคยเป็นเนาะความ
อืม ก็ผ่านประสบการณ์
มันห้ามไม่ได้นะไม่ให้คิดเนี่ย
ไม่ให้คิด
ไม่ให้คิดมากเนี่ยยิ่งบอกอย่าคิดมากนี่
เรา เราจะต้องไม่คิด
<chuckles>
อย่าคิดเลยหยุดคิดเถอะโอ้โฮ
มัน นะจนกว่าเราจะเข้าไปเห็นว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ยมันเป็นสภาวะด้านลบหรือว่ามันทำให้หัวใจของเราเนี่ยเกิดความทุกข์
ถาโถม อืม
มันคิดได้นะคะคิดได้แต่การฝึกฝนเพื่อที่จะพาใจออกจากความกังวลนั้น
อืม อือฮึ
มันก็มีเขาเรียกว่าเส้นทางอยู่นะคะ
อืม
กลยุทธ์หรือว่าแบบฝึกหัดของแต่ละท่านอาจจะแตกต่างกันแต่เป้าหมายของเราคือพาใจออกจากความกังวล
ค่ะ อือฮึ แล้วก็ใช้ชีวิตแบบ feel good นี่เองแบบมันเป็น
ใช่
feeling ว่าแบบว่าเฮ้ย <tsk> I feel good อะนะ
นะคะมีความสุขก่อนนะคะมาดูค่ะว่าเวลาเรามีเรื่องของความไม่สบายใจค่ะนะคะ
อือฮึ
ชมหรือว่าการฝึกฝนที่ผ่านมาเราทำอย่างไรนะคะพอเราเห็นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราโฟกัสไปดูดีๆว่าใจของเรามันกำลังคิดเรื่องอะไร
อืม
ที่มันใจกังวลเนี่ยมองเข้าไปนะคะสัมผัสเข้าไปลึกเข้าไปเนี่ย
อือฮึ
ทะลุไปเลยนะไปให้เห็นเลยว่ากำลังกังวลเรื่องอะไร
อืม
ส่วนมากนะคะความในใจของเราเนี่ยมันจะเกิดความกลัวอะไรบางอย่างเพราะเคยเป็นไงเคยเป็นแล้วก็ขอแบ่งปันนะคะทุกท่านอันนี้เวลาที่เราใจของเราเนี่ยมันเกิดหวิวๆมันเกิดความกังวลชมก็จะรีบเข้าไปดูค่ะนะคะพอเราเห็นเนี่ยก็จะเข้าไปดูว่ากังวลเรื่องอะไร
อืม อือฮึ
กลัวเรื่องอะไร
อือฮึ
นะคะอะไรขับเคลื่อนที่อยู่ข้างหลัง
อือฮึ
เป็นแบ็กหลังของความหวิวนี้ความกลัวนี้ก็เข้าไปดูปรากฏว่าเกิดคำตอบที่มันส่งสัญญาณมาจากข้างในหรือเสียงของข้างในกลัวสิ่งที่ไม่เคยทำพอเราไม่เคยนะคะอะไรใหม่ๆเราจะเกิดความกังวลหรือว่าความกลัวนะคะก็ปรากฏว่า
เนี่ย ใช่
จิตที่ได้ฝึกมาไง
อืม
จิต เราจดจำได้ว่าเวลาเรามีสภาวะแบบนี้ขึ้นมา
อืม
จะพาใจตัวเองเนี่ยกลับย้อนไปเลยเธอ
เส้นทางไหน
เส้นทางไหนจำได้ไหม ชมพู่เธอจำได้ไหมวันนั้นน่ะที่เธอขับมอเตอร์ไซค์อะลงเข้าไปในกลางไร่เธอเคยทำไหมเธอกลัวไหมบอกไม่นั่นแหละ
อืม
เธอทำได้ชมพู่เธอดูสิเธอไปเรียนขับรถเธอกลัวไหม ก็กลัว แล้วก็ตอบตัวเองด้วยตอบให้ได้นะต้องตอบตัวเองให้ได้กลัวแล้วเธอทำได้ไหมทำได้มันผ่านไปได้ไหมผ่านได้แล้วเธอขับ
อืม
เป็นยังไงก็ขับรถได้สบายเหมือนปกติ
อืม
จากการฝึกฝนใช่นะคะแล้ว อะไรที่เราไม่เคยทำนะคะแน่นอนว่าความกังวลในใจเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้น
อือฮึ
แต่สิ่งที่เรากลับไปตอบตัวเองได้อย่างชัดเจนคือพาเขากลับไป recall ค่ะ
อือฮึ
recall สิ่งที่เขาเคยทำได้ เด็กคนหนึ่งในตัวเรานี่แหละค่ะ
ค่ะ
เขาก็ผ่านสิ่งต่างๆผ่านการ เรียนรู้ต่างๆนะคะที่ เขาก็ไม่เคยทำ เขาเองก็ไม่เคยทำนะคะแต่ทำไมเขาถึงทำได้เนี่ยค่ะมันก็เลยตอบโจทย์ ใจของเรา
อือฮึ
ที่มันหวิวๆอยู่นะคะกลับมาเชื่อมั่นอีกครั้งเห็นไหม
อือฮึ
พอเราสามารถกลับมาอยู่ในความเชื่อมั่นอีกครั้งหนึ่งได้มันก็ทำให้ความหวิวนั้นอ่อนกำลังลงหรือสลายไปในที่สุด เมื่อไหร่ที่มีสภาวะนี้ขึ้นมานะคะให้เราพาตัวเองกลับไป
อืม
recall ค่ะ
อือฮึ
สิ่งที่เราทำได้สิ่งที่เราทำสำเร็จสิ่งที่เรา เองก็ไม่เคยทำไม่เคยเรียนรู้แต่มันก็ทำได้
อืม
จนมาถึงวันนี้ที่เด็กน้อยคนนั้นส่งเรามาถึงวันเนี้ย ทั้งเข้มแข็งทั้งมั่นคงแค่เรากลับไปมั่นคง ใน ใจของเราเชื่อมั่นเด็กน้อยคนนั้นเชื่อมั่นในตัวเรานะคะ
อือฮึ
สวัสดีคุณเพนด้วยนะคะ
อันนี้ก็คือเป็น
น้องซีมีอะไรเสริมไหมคะ
อันนี้ก็คือเป็น in case ที่ว่า เราสามารถที่จะ recall
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ความรู้สึกนั้นได้แต่ว่าในห้องโคชแล้วกันนะในห้องโค